สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ โอ้โห คนเยอะมากเลยค่ะ ที่นี่คือตลาดวัดหนองแขมนะคะ
ใช่
ตลาดเช้าค่ะ เรามาดูของกันนะคะ ว่าโอ้โหที่นี่เขามีอะไรขายกันบ้าง
ไปลุย
ไปค่ะเราลุยกันเลย
ลุยตลาดกันดีกว่า อุ้ยขอโทษ <laughs> เดินเตะแล้วศีรษะ โอ้โหเยอะมากคุณนุ้ย คุณนุ้ย
นี่ ร้านผักเยอะมาก
อันนี้คือร้านผักก่อน
คุณมะม่วงแปลก
นะ อ๋อ เดี๋ยวเราดูรอบๆก่อนนะดูก่อนเรื่อยๆก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็มีแต่เข้ามาก็มีแต่โซนผักก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปอย่างนี้ดีกว่าเราได้ยินเสียง
มีผัก อ่ะ
เพลงแล้ว เราได้ยิน
เราหลบเสียงนิดนึง มาแถะช่องนี้ก่อน
อืม อืม
โอ้โหของ
ของสดของทะเลอยู่ด้านนี้เราเห็นแล้ว
<coughs> ค่ะ
ของสดของทะเลเยอะมากนะ
นี่
อ่ะ
ข้างหน้าคุณก็มี
คนเยอะมาก
เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะเพราะว่าติดโรงเรียน
ใช่ ถูกต้องนี่คุณนุ้ย จานละ30 40
อ่า
ราคา 30 40 บาท50 บาทมีปลาทูด้วยนี่
นู่น ปลาทู ใช่
พี่น้อง
โอ้ปลาทู 60 บาท
ปลาทู 60 บาท นี่
อ่า
อืม
อันนี้ปลาน้ำดอกไม้60 เหมือนกัน
ใช่ใช่ อืม
นี่
อืมอันนี้ปลาอะไร
นี่ปลาอะไรคะน้อง
ปลากดทะเล
ปลากดทะเล 60
60 บาท
โหเขาขายไม่แพงเลยนะเนี่ยร้านเนี้ย
ใช่
ปูแป้น 30
อืม คนเยอะมากคุณนุ้ย
ใช่
คนเยอะมากจริงๆที่นี่นะ
ค่ะ นี่
เป็นครั้งแรกของเราที่เรามาตลาดนี้ด้วยนะคุณนุ้ยนะ
อ่า
คนเยอะมากเลยแล้วนี่เขาทำไว้เลยนะจานละ50 50
โห นี่ 50 50 50
และเยอะมาก เต็มจานเลยพูนๆเลยนี่
ใช่ ค่ะ นี่
แม่ค้า
ดูนะแม่ค้าไว้นะ
อ่า เกิดเป็นนุ่ม แม่ค้าน่ารัก
ใช่
นี่
ใครมาเจอร้านนี้ได้เลย
ใช่อ่ะต่อมาเป็นร้านกุ้ง
ติดกันค่ะ ร้านเดียวกัน
ใช่
นี่กุ้ง โอ้
อ่า
ตัวใหญ่ๆขาวๆเลย่นะ
ใช
นี่ 200นี่หัวมันนี่160
อืม ใช่สดๆเลย
นี่หัวแดงๆใช่
สดๆเลยคุณนุ้ยมีร้านปลาท่านนี้ด้วยนะทำแล้วคุณนุ้ย
ค่ะ เราไปฝั่งนู้นมั่ง
ถัดมา นี่ร้านปลา
จานละ50
จานละ50 บาทนะ
จะมี3ตัว
ใช่
นี่
อืม
3ตัว50ทำเรียบร้อยแล้ว
ใช่มีปลาดุกด้วยไป
เอาไปทอดได้เลย
อืม โอ้ยนุ้ย
ปลาหมึกจ้าปลาหมึก
ใช่ ปลาหมึกหอย
หอย
อืมหอยโลเท่าไหร่จ๊ะ
หอยแครง
170
170หอยแมงภู่เหรอคะ
ได้อยู่นะ
โล 20
อ๋อ อ๋อ อ่ะ
โหนี่กุ้ง
กุ้งตัวไซส์ใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ๆสวยๆเลยนะ
อืมนี่น่าจะ280ถึงไหม300
300 280
อ๋อ อ๋อคาดไว้คาดไว้
อ๋อ300เท่ากัน
อืม
อันนี้180 นี่อันนี้
อ่ะ อันนี้คือน่าสนใจนะ
ใช่ค่ะใช่
น่าสนใจเพราะว่าสดมากเลย
ใช่
ไป โอ้นี่ก็มีร้านหมูร้านเอ้ยร้านไก่
ร้านไก่
อ่า ร้านไก่สวยๆเลยคุณนุ้ย
นี่
อืม
นี่ ปลากุเลาค่ะ
ใช่
สดๆเลยโลละ100
ถูกต้อง
นี่ปลากระพงใหญ่นะคะโล 160
อืม อืม
นั่น
สดๆเลย
กระพงตัวละ150
ใช่
อันนี้ใหญ่มากนะคุณ
ใช่ ปลาจีนปลาจีน
อืม
ปลาจีนหัว ปลาจีนหัวคุณนุ้ย
ใช่
<laughs> ปลากระพงไซส์ใหญ่อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออ
<laughs> อ่า
ก็จะเป็นร้านหมู
นี่ทางนี้ก็มีปลาเค็มของแห้งนะ
ใช
ปลาทูปลาหมึกปลาอินทรี
่ ใช่
อ่า
คนเยอะคนเยอะคนเยอะมาก
ปลาสละปลาโอเยอะแยะ
คนเยอะมาก
นี่
อืม
นี่ปลาน้ำดอกไม้
ของเก่าไม่มีเห็นเปล่าเขาบอกว่าสดๆทุกวัน
100 โอ้ปลาตะเดียวนะกินมากเลยเนี่ยโล 100
อ่า อ่าถูกต้อง อืมของดีจริง้
ปลาทูแท ปลาหมึกกระดองก็มีหมึกกระดองโล 200
อ่า <laughs> อ่ะคุณนุ้ยบอกอ่ะ
โอ้ยขาวสดเลยนี่ปลาทูโลละ100ปลาหมึก 220นี่
ราคา อ่ะมาคุณนุ้ยมา
กุ้งก็มีค่ะกุ้งนี่200
ใช่
180 160
อืม
นี่200อันนี้100 230
นี่ปูจืดก็มีนะคุณนุ้ย
ปูจืดก็มี
อืม
ปูม้า120
อืม น้ำสวยๆงามๆคนลูกค้าก็เยอะอยู่
ค่ะอ้าว
ลูกค้ามาเยอะนี่ด้านหลังมาหอย
ใช่
อืม
หอย50 บาท
50 บาท50 บาทนี่ยังอ้าอยู่เลยนะยังสดๆเลยนะคุณนุ้ยนะ
ใช
อ่าคุณแม่ก็นั่งทานข้าวก่อน
่ ค่ะ
สายแล้ว
<laughs> หอยแมงภู่จะ30
<laughs> ใช่โอเค ไปคุณนุ้ยอ่ะ อืม อันนี้ก็คือเป็น
โอ้นี่
โซนหมู
หมูโซนหมูโซนไก่
อ่า ใช่ โซนหมูโซนไก่
ค่ะ
ผักสด
อ่า
อืม ตอน
อันนี้ปลา
ด้านหลังก็มีปลาด้วยนะ
โหปลาร้านนี้คนลุม
ใช่ ปลานี้คนลุมเลย
นี่ปลานิลเขามีที่คีบให้เลยนะ
ใช่อันนี้ทำแล้ว ทำแล้วคุณนุ้ย
ใช่65 โลละ 65
ถูกต้อง อันนี้มีแร่เนื้อให้ด้วยนะคุณนุ้ย
ถ้าปลาเป็นก็มีนะโล60นี่ปลาแล่แล้วเหี่ยผีเสื้อ55 70
อ่า นี่ แร่ก้างออก
แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่
แร่ก้างออก
อ่า
อืม อืม
หมูจ้า
อืม หมูจ้ะหมู
อุ้ยตลาดใหญ่นะคุณตลาดเนี้ย
อืม
นี่ปลาทูจ้า
ปลาทู
เข่งละ40 นี่
อืมเชียบเชียบสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า
นี่50ปลาทูแม่กลอง
อืม
นี่ 140
140 บาทคุณนุ้ยอ่ะ
160 200หมึกกระตอย100 หมึกกระดอง 200
อ่า ใช่ ไอ้นั้นหมึกอะไรอะคุณนุ้ย
อันนั้นหอยเชลล์ใช่ไหม
หมึกอะไรครับ อ๋อไม่ใช่
ไข่หมึก
อ๋อไข่หมึกกระดอง
ไข่หมึกกระดอง
อ๋อนี่
นี่ ไข่หมึกกระดองโลละ 120
ใช่ สดๆเลยคุณนุ้ยที่นี่
ค่ะ
เป็นครั้งแรกของเราเหมือนเดิมที่เราเพิ่งมาครั้งแรกนะ
ค่ะ
เออของขายเยอะมาก
ค่ะ
อืมขอบคุณครับน้องอ่ะ เดี๋ยวเราเดินกลับอย่างนี้ป่ะ
โอ้
เอาเดินไปงี้ก่อน
ลอง ใช่ ไปอีกหน่อยหนึ่ง
เดินเลาะก่อน
แล้วค่ะถ้ามาช่วงก่อน7 โมงคนจะเยอะเต็ม
คนจะเยอะเลยอะครับ
เหรอคะ
วันอาทิตย์พรุ่งนี้เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
วันอาทิตย์
ตลาดนี้เขามีวันไหนมั้งคะ
มีทุกวัน
มีทุกวัน
ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก
อ๋อ
อ๋อเสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก
อืม
อันนี้คนน้อย
อ๋ออ๋อปกติเราไปทุกตลาดนะแต่พลาดได้ไงเนี่ยตลาดนี้
อืม ค่ะ
ช่วงก่อน7
<laughs>
โมง7 โมง
<laughs> ขอบคุณมากครับผม
ขอขอบคุณค่ะ
นี่เห็นป่ะ
เนี่ย
ลูกค้าก็ให้รายละเอียดแล้วเห็นป่ะ
ค่ะ
มาเดินแล้วก็ให้รายละเอียดเรานะมีทุกวันนะต้องมากี่โมงกี่โมงคนจะเยอะนะ
นี่ ค่ะ 6 โมง 7 โมง
ใช่
ค่ะ
อืม อ๋อขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
โอ้วันอาทิตย์คนไหล
ตั้งแต่6 โมง
คุณแม่ได้อะไรทานนะครับเนี่ย โอ้
ได้กุ้ง
นี่คุณแม่นะแม่ได้กุ้งทานแล้ว ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ อ่ะคุณนุ้ยอ๋อโซนนี้โซนปลาดุกคุณนุ้ยเอ้ยไม่ใช่ปลาทอด
ปลาท
ปลาทูอ่ะ
ู นี่3 ตัว40 บาท
เผอิญตามองไปอีกร้านหนึ่ง
อ่า
ตามองไปอีกร้านหนึ่ง
โอ้ยคุณเจี๊ยบใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้ใช้ได้
อ่า
อ่าร้านนี้สวยๆเลยจัดสวยๆงามๆเลยมีลูกค้าด้วย
อืม 10 บาทอ่ะคุณ
อะ
10 บาท
นี่
เนี่ยเข่งเล็ก10 บาท
มีให้เลือกด้วยเห็นป่ะ
นี่อันนี้40นี่
มีให้เลือกด้วยร้านนี้นะ
ค่ะ
อืม
มีให้เลือกหลายร้านด้วย
อืมใช่ถูกต้อง
อืม
ไปเราเดินออกนี้
ค่ะข้างหลังเราก็เป็นของกิน
เดี๋ยวเราเดินไปดูเดี๋ยวเราไปดูให้แถมให้ตรงนั้นเราเดินเดินกลับอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
นะ เอาพอตรงนี้ก่อนอ่ะคุณนุ้ย
อ่า
โอ้มีของกินด้วยตรงนี้
นี่หอยทอด
ใช่ อืม แล้วก็จะ
เราต้องไปทางนี้ไหม
มีหลายล็อกนะคุณนุ้ย
นี่เราไปทางนี้
มีหลายล็อกนะ
ค่ะ
อ่า ร้านเนื้อร้านหมู
ร้านไก่
ใช่ของทะเลก็เยอะเยอะมากคุณนุ้ย
ค่ะ นี่มะพร้าวขูดก็มีนะเนี่ย
ใช่ อืม อืมมีราคาพร้อมเลยสะอาดสะอ้านเลยด้านใน
ค่ะ
ใช่ อืม
หมูเยอะมาก
ใช่
หมูมีหลายร้านเยอะมากเลยอ่ะ
อืม อืม
อุ้ยขอโทษค่ะ
คือร้านหมูร้านไก่ จะเยอะนะ
ค่ะ แต่ดีเขาใส่ป้าย
อืม
เขาใส่ป้ายดีเลยอ่ะ
อืมดีที่นี่เขาใส่ป้ายหมดทุกอย่าง
โล50 60 100
ใช่ ใช่
เดี๋ยว
อืม คือ
จาระเม็ดดำ 150
จาระเม็ดดำ ใช่เป็นอีกหนึ่งตลาดที่
ปลาเก๋า180
ไม่ควรพลาดอยู่
ใช่
นะ
ไม่ควรเลยแหละ
ไม่ควรพลาดเลย
เราก็เพิ่งรู้
ใช่เพราะว่าเราหามาขีดมาเรื่อยๆก็มาเห็นนะ
ค่ะ กระบอกใหญ่
ใช่
จาระเม็ดนี่480
อ่า เออ
ดอกน้ำดอกไม้
ไอ้ตัวใหญ่นะจระเม็ดตัวใหญ่นะ
ฮะ ใช่ ปลาอินทรีก็มีนะคะนี่กระพง
ใช่ นู่นร้านด้านหลังเขาทำให้ด้วย
ใช่ปลาโอ80
ใช่
ปลาทู80
โอ้ยนี่หอยตัวใหญ่มากเลยคุณนุ้ยอ๋อ
60หอยลาย 60
นี่ปลาโอนี่ ของทะเลของสดนะเยอะแยะเลยคุณนุ้ย
ค่ะ หอยแกะแล้วก็มี
ใช่
ปลาทอดมันปลาก็มีค่ะ
อืม ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
อีกจุดหนึ่ง ไป นี่ฝั่งนี้ก็มีผลไม้เขาติดกับโรงเรียนเลยนะ
ค่ะ
ติดกับโรงเรียน
ติดกับวัดกับโรงเรียน
เออใช่แล้วคนเยอะ
บริเวณนี้มันคือภายในวัดแต่มันติดกับโรงเรียน
อ่า ใช่
แล้วก็ทางจะเป็นวันเวย์หน่อยนึงแต่รู้สึกจะมีสองแถวเราก็ไม่รู้ว่าขึ้นจากไหนมานะ
เยอะมาก อืม อืม ไป search เอา Google
ค่ะ
อืม เพราะเราก็ search หาใน Google นี่แหละ <laughs> ว่าตลาด
<laughs>
แถวนี้คือมีที่ไหนบ้างอะไรประมาณนี้ส่วนมากจะเราจะ
ค่ะ
search จาก Google หมดอ่ะถูกปะ
ค่ะ
เพราะเขามีข้อมูลอยู่แล้ว
นี่เนื้อเค็ม
อ่า ใช่สายเนื้อสายเนื้อสายเนื้อ
400 นี่อันนี้ใส่เนื้อต้องเจอ
เออ สายหมูสายเนื้อ นี่ลูกชิ้นนี่ เป็นไงล่ะ
นี่ลูกชิ้นต่างๆสารพัดเลยนะคะลูกชิ้นไส้กรอกหมูยอ
นี่ อืม
เยอะแยะมากมาย
ใช่อ่ะ คือของกินก็มีนะคุณนุ้ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายของกินให้ดูนะ
อ๋อเขามีหลายร้าน ค่ะ
มีเยอะแยะเลยของกิน โซนด้านหน้าที่เราผ่านมาเป็น
อ่า
ร้านเสื้อผ้า
ค่ะ
ใช่ด้านในก็เป็นตลาดสดอืม
มันจะมีโซนโอ้นี่เป็ดพะโล้ค่ะ
ใช่ อันนี้เป็ดจริงเป็ดปลอม
ลุงวิง <laughs>
<laughs> คุณแม่รมณ์ดี
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่คะ
อ๋อตัวละ400
400
อืมเท่ากันเท่ากันกับที่ทุกที่แหละ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่เท่ากัน
เหรอ
ที่อื่นมัน48
อ๋อ
45
เออใช่ไหมดูป้ายดูป้ายกัน
ใช่ นี่ลุงวิงเป็ดพะโล้เจ้าเก่าจ้ะ
อ่าโอเค
มีไก่ต้มมีเป็ดพะโล้นะคะ
อืมอันนี้เป็ดปลอมนะเมื่อกี้ผมล้อเล่นเขา <laughs> ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับอ่ะอ่าอ่า
<laughs> ค่ะ
อ่าอร่อยด้วยอ่ะมี confirm แล้วอ่ะ นี่คุณนุ้ย ของกินก็เยอะแยะเลยคุณนุ้ยนะ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบหมูปิ้ง
ใช่ นี่ ของกินเยอะแยะเลย
หมูปิ้ง5 บาท
ครับ อ่ะ อ่า
นี่อะไรเอ่ย
อ่า
อ๋ออันนี้ก็เป็ดพะโล้เหมือนกัน
ใช่ไปดูด้านในไหมคุณนุ้ย
ได้ค่ะ
ไปดูด้านในไหม
ค่ะ
ไปดูด้านในไปเราไปดูของด้านในก่อน
อ่า
คือของทะเลเยอะแยะ คุณนุ้ย
คือ
นี่กับข้าวก็มี
ขอ มาตลาดเดียวได้หมดอ่ะอันนี้นี่ข้าวแกงจ้ะ
มาตลาดเดียวได้หมดเลยทุกอย่าง
อ่า
ของกินเยอะแยะเลยเดี๋ยวคุณนุ้ยหิวเมื่อไหร่คุณนุ้ยจะลองกินข้าวที่นี่ไหม
ค่ะ ไม่เดี๋ยวหลังกล้องดีกว่าค่ะคุณ
ใช่หลังไมค์ใช่ไหม
อ่า
หลังปิดกล้องก่อน
ค่ะ
เราดูก่อนดูไปเรื่อยๆก่อน
คือเป็นตลาดที่ใหญ่เพราะว่าเขาแบ่งนะ
ใช่
เป็นโซนของกินสำเร็จรูปแล้วแล้วก็ของสด
ถูกต้อง
แล้วก็มีเสื้อผ้าของใช้จิปาถะ
ใช่
คือเยอะแยะเลยอ่ะคุณมาตลาดเดียวคุณมาครบเลยอ่ะ
อ่ะ คือด้านหลังมีอีกนะแต่เราเดินแค่นี้ป่ะเพราะมันเยอะแล้วก็มีผลไม้ตรงนี้นะเอาแค่ตรงนี้นะ
อืม ค่ะ อ่า
คุณนุ้ย นี่ก็จะเป็นผลไม้
ค่ะ
ไล่ไปเลย
อืม
ก็จะมีต้องมันมีครบอ่ะ ผลไม้สด
ขนมหวาน
สนมหวานเสื้อมีหมดเลยในนี้ ใช่
เสื้อผ้าของจิปาถะ
ถูกต้อง
เครื่องประดับอะไร
ถูกต้อง
ค่ะนี่บ๊ะจ่างก็มี
นี่ด้านในของกินก็มีนี่ด้านในของกินเยอะเลย มีของ gift shop ก็มีคุณนุ้ย
อ่าอันนี้จะอยู่โซนทางใกล้วัดแหละ
ด้านใน ด้านในก็จะเป็น gift shop
ค่ะ
โซนด้านในก็จะเป็น gift shop อ่ะ
อืม
คุณนุ้ยมา โอ้นี่ผลไม้สดๆเลยคุณนุ้ยนะ
ผลไม้ ใช่ใช่
แล้วถูกราคาถูกด้วยนะตอนนี้
อ่า ทุกอย่างมีป้ายหมดอ่ะอันเนี้ยถูกใจ
ทุกอย่างมีป้ายหมด ใช่ถูกใจตรงนี้แหละ เราอยากให้ทุกตลาดเขาทำแบบนี้นะ
ค่ะ
ตรงที่ว่า มีป้ายราคาเรียบร้อยใช่บอกราคาเรียบร้อย
ไปบอกราคาเรียบร้อย นี่บ๊ะจ่าง 25 บาท
25 บาทด้วยนี่บาจ่าง
นี่
มีราคาบอกด้วยเยี่ยมอ่ะ
เงาะ35 3 โลร้อย
ใช่ถูกต้อง
45
ดี
น้ำดอกไม้3 โลร้อย เต้าหู้ทอดปอเปี๊ยะทอดอันนี้ของชอบของนุ้ยเลย
นี่ มีราคาหมดเลยนะ 5 บาท5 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 บาท
ค่ะชิ้นละ 5 บาทเลือกได้เลยมีถาดให้ใส่
ใช่
อืม
สดๆเลย
ต้องเจอโอ้ต้องโดนกับนุ้ยหลายร้านมากเลยนะเนี่ย
ฮะอ๋อ
ขนมตาลเมืองเพชร
ปิดคลิปแล้วปิดคลิปอาจจะโดนหลายล้านนะคุณดุ้ย
<laughs>
อ่ะ
โอ้ นี่
ผลไม้
เงาะจ้า 45หวานหวานเลยจ้า
อ่า เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้หน่อย
อ่า
สิ่งที่คุณนุ้ย
คุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบชอบแต่คุณนุ้ยไม่ชอบนะคะ
ใช่
อุ้ยก็ไม่แพงนะ
ใช่60
160
โอ้โหกลิ่นแรงมาก
อืม ไม่กลิ่น
กลิ่นเย้ายวนมากเลย
ชะนีอ่ะจะกลิ่นแรงหน่อยชะนี101นะคุณ
100เดียวเองนะ
อ่า
โอ้ นี่ลูกเล็ก100โลละ100อันนี้ลูกเล็กเป็นไซส์มีไซส์
ใช่ อ่า อันนี้ชะนีอันนู้นนู่น
อ๋อ
หมอนทอง
อ๋ออ่ะคุณด้วยป่ะ
อืม อืมสับปะรด
ใช่
ภูแลถุงละ 20 3ถุง 50
ใช่ ถูกต้อง นี่
อ่า
นี่ของหวานก็มีคุณนุ้ย
นี่มีข้าว กล้วยบวชชี
มาที่นี่ครบจบที่นี่เลยที่ตลาดนี้เลยนะ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องไปไกล
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
แล้วก็เขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามากันได้เลยนะ
ใช่แต่มันมีที่จอดมอไซค์อยู่
ค่ะข้างหน้า
เขา เขาขี่มาจอดด้านในมอไซค์จะสะดวก มอไซค์จะสะดวก
อืม นี่ ลองกองมาแล้วจ้า
ใช่
นี่ข้าวหลาม
คือรถยนต์ก็สะดวกแหละแต่ไปจอดข้างวัด
ใช่ จอดข้างหลังวัด นี่ข้าวหลามจ้ะ
จอดข้างหลังวัด ข้าวหลามจากข้าวหลาม
กระบอกละ 20 3กระบอก50
ผมไม่เชื่อว่ามันแข็งคุณนุ้ย ลองคุณสักหน่อยไหม
ไม่
<laughs> อ่ะคุณนุ้ยว่า นี่
ถั่วต้มข้าวโพดต้ม
ใช่เดี๋ยวเราลองเดินดูข้างหลังหน่อยหนึ่งไหมคุณนุ้ยอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ได้ค่ะ ได้
นะนี่บรรยากาศ เลย บรรยากาศ
ยาวไปนู่นเลยอ่ะ
ใช่ คือตลาดเขายาวเยอะมากคนของขายก็เยอะคนก็เยอะนะ
อืมใช่ค่ะ
เขาบอกว่ายิ่งมาเช้าวันนี้คนจะเยอะกว่านี้
ใช่ถ้าวันอาทิตย์ไหลเลยนะคะ
เดินเบียดเลย ใช่เดินเบียดเลย
ไม่ต้องเดินค่ะไหลไปเลยค่ะ มีปลาทอดก็มีนะคุณ
นะ ไปดูร้านให้เขาหน่อย
นี่
นี่ปลาทอดก็มี
นี่นะ
นี่ทอดกันฉ่ำๆเลย เท่าไหร่20อ่ะ
ไม่จานเท่าไหร่คะ
อ๋อ 50 บาทนี่อันนี้20บาท
50 บาท น้ำพริกอะ20 อืม
อ๋อผมก็คิดว่าทุกอย่างนะ20อ่ะไป
ถ้ามาเช้าเราอาจจะได้ทันใส่บาตรนะ
นะ
ถ้ามาเช้าอ่ะ
พระอาจจะใส่บาตรในนี้ใช่ไหมเดิ่นบิณฑบาตในนี้เลยนะ
ใช อ่าอุ้ยขอโทษค่ะ
เราไปเดินด้านในไหมเราไปเดินด้านนอกทำไม
ได้ ไม่เนี่ยร้านเขาหันหน้าออกทางนี้ไง
<laughs> อ๋อ
มาดิคุณ
อ่ะ ของกินเยอะแยะ
ค่ะ
คุณนุ้ย
นี่
นี่
หมูหวานหมูฝอยหมูเค็ม
หมูหวานหมูหวาน ข้าวหมกไก่ อืม ร้านนี้น่าจะ
อันนี้โดนค่ะ
work หน่อย อ๋อต้มเลือดหมู
อันนี้โดนคุณนุ้ยแล้วค่ะ
อ๋อ
อันนี้ต้องโดนคุณนุ้ยค่ะต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูอร่อยอร่อย
นี่น้ำพริก
อืม
ข้าวขาหมู
ใช่
คือ ถ้าหิวก็กินก่อนแล้วค่อยเดิน
ใช่น่าโดนหลายอย่างเลย นะ
อืม
นู่นสุดถึงนู้นเลยนะตลาดนะคุณนุ้ย
ค่ะ
ยาวไปถึงนู้นเลยนะริมคลองนะ
อืม
อ่า
นี่หมูเต๊ะ
ใช่
อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ร้านข้าวต้มแล้วมีเครื่องข้าวต้มด้วยอ่ะ
อ๋อ น่าสนใจนะ
ใช่
อืมนี่
นี่ อะไรคะ
100ค่ะปลานิล
อ๋อจานละ100
สาม
60
อ๋อ
อ่า
อันนี้60 บาทอันนี้ 100
ปลานิล 60ปลาสลิด 100
อ่า อ๋อ
แล้วถ้าปลาแห้งเงี้ยคะ
ปลาแห้งโลละ260ไซส์นี้ไซส์นี้ 280ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ 260 280
อ๋อ อืมอืมอืมมีขายทุกวันด้วยเนาะ
อืม
นี่ร้านนี้โอเคอยู่โอเคอยู่
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ก็ของชอบนะเนี่ยของมากนะเนี่ย
ใช่ <laughs>
10 บาทกับ20เรารู้เลยนี่พวงละ10
ใช่ ใช่
บาท
ถูกต้องนี่อ่ะ
พี่หัวเราะเลยอ่ะ
นะมา นู่นด้านในก็มีนะคุณนุ้ย
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูด้านในด้วยปะ
ค่ะข้างหลังนู้นยังมีอีกเนอะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนเขาขายอะไรบ้างมั่ง อ่า โอ
นี่มัน้ติดคลองเลยนะคุณ
ดุมดับดุมดับเลย
อ่า
นี่เป็นไงบรรยากาศดีมากนะคุณคน
ค่ะ
มาเที่ยวกันก็มานั่งกินริมคลองเลยชิวๆ
โอ
หรือจะไป้กินในน้ำก็ได้
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ละอ่ะไอ้ตรงนี้มันย้อนแสงแล้วเดี๋ยวนี่ล้อเล่นนะพ่อแม่ล้อเล่นกันขำๆ
ค่ะ
ไข่เนาะจะไล่พ่อแม่ไปนั่งกินในน้ำไม่มีอ่ะนะนี่ตรง
วัดหนองแขมนะคะอย่าลืม
ใช่วัด
กว้างมาก
กว้างมากนะคุณนุ้ย
ค่ะ
เออเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่ดีนะ
ค่ะ
เช้าเช้าคึกคักนะ
อ่านู่นก็ปลาเค็มปลาแห้ง
เออ ใช่ ฝั่งนู้นคือเขาจะขาย
เสื้อผ้าทางนู้น
เสื้อผ้ากันตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เสื้อผ้า gift shop ของอุปกรณ์ต่างๆอ่า
ใช่ตรงนู้นเลย ใครชอบมาเดินตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งของกินของทะเลของ
ค่ะ
ผักผลไม้
ค่ะ
มีทุกสไตล์อ่ะเอาง่ายๆมีหลายหลากหลายอ่ะ
อ่า
นี่
อืม
เดินเพลินเดินเพลิน
เดินเพลินละลายซับอีกแล้วอ่ะ
เดินเพลิน ใช่เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจ
อ่า
นี่ เดี๋ยวเราเล็งร้านไว้แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งกินเดี๋ยวก่อน
อันนี้ อันนี้ก๋วยจั๊บ
อืมเดี๋ยวเราจะนั่งกินนะคุณนุ้ย
นี่ขนมปังปิ้ง
ใช่
นี่ก็ก๋วยจั๊บค่ะ
นี่ก๋วยจั๊บ
25 บาท
25 บาทนะคุณนุ้ย
นี่น้ำพริกค่ะน้ำพริก
ของที่นี่ขายถูกนะคุณนุ้ยนะ
ค่ะ
เออนี่
อืมน้ำพริกถุงเท่าไหร่คะ10
มีสุด
บาทอะคุณ
อืม อืมเอากลับบ้านไหมคุณนุ้ย
นี่ค่ะหมู
นี่
อ้าวทุเรียนก็ยังมี
ใช่ อย่าเดินไปอีกหน่อยพอละเนาะ
นี่อ่ะ
มันจะย้อนแสงไหมคุณนุ้ย จะย้อนแสงไหม
พยายามหันหน้าเข้าร้านนี่คุณป้าขายข้าว
เนี่ย ย้อนแสงไหม
เส้น
คือจะย้อนแสงไหมไม่ย้อนเนาะ นี่ก็คือจะมีหลากหลายเลยนะ
อ่า ค่ะ
มีเขาขายทั้งวันปะ คุณนุ้ย
ไม่แน่ใจไม่ได้ยังไม่ได้ถามเลย
เดี๋ยวต้องถามนะว่าทุกร้าน
ร้านนี้ปลาเค็มปลาแห้ง
ปลาเค็มปลาแห้ง
อืม นี่ถุงละ20 บาทถุงละ 10 บาท
ใช่ ใช่
เอ้ย40
ถูกต้อง
อืม
อืม อืม ร้านแบบนี้น่าจะขายทั้งวัน
ค่ะ
ร้านแบบเนี้ยแต่ต้องถามพวกร้านพวกนี้
อืม
ว่าเขาขายทั้งวันไหม
ค่ะ เดี๋ยวเราเจอแม่ค้าหมอมนี่ปลา
นี่ นี่ โอ้นี่ร้านนี้เขาทำดีมากเลย อ่า
กองละ50 บาท
กองละ 50 บาทเอาถุงคลุมไปเลยดีมากเลย
ค่ะ นี่
นี่สะอาดสะอ้านเลยนะร้านนี้นะ
อันนี้จานละ 100
ใช่จานละ 100นะ
ขายทั้งวันไหมคะ
ขายแค่เช้าช่วงเช้าค่ะ
อ๋อปกติ
ตลาดนี้มีแค่ช่วงเช้าเหรอคะอ๋อเช้าประมาณถึงกี่โมงคะ
อ๋อเป็นบาง
ก็เนี่ยค่ะ ประมาณสัก8 โมงกว่าคนก็เริ่มจะซาซาแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เป็นบางร้านใช่ไหมฮะที่ว่าจะอยู่ทั้งวัน
ไม่มีค่ะตลาดมีแค่ตลาดเช้าใช่
ไม่มีเก็บหมดเลย อ๋อ10 โมงก็วายแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ10 โมงก็เก็บแล้วค่ะ
อืม อ๋อขอบคุณมากครับ
แต่มีทุกวัน
อ๋อ
อ๋อ
นี่คุณนุ้ยของแห้ง
นี่
อื
<coughs> ปลากดแห้ง
ม ใช่ใช่
ปลาทู
ใช่
ปลาหมึก
ไปโดนดูข้างในหน่อยไหมคุณนุ้ยว่ามีอะไร อ่ะ
อันนี้ฝั่งอีกโซนหนึ่งนะคะ
ไม่เดินมาสุดเลยอ๋อเป็นสนามพระ
อ่า อ่า
เป็นสนามพระสนามพระ
ค่ะ
อ๋อมีทุกหลากหลายเลยนะคุณนุ้ยนี่สนามพระ
ค่ะ อ่า
อ่ะ เอ้าอ๋อ น้ำพริกกับสนามพระนะอันนี้
ค่ะ
<laughs> อ๋อมีหลากหลายเลยนะคุณนุ้ยนะ
ค่ะ นี่พัดลมมือของมือสองก็มีคุณ
อ๋อ ใช่อ๋อนี่ของมือสองนะด้านหลังนะ
ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวไหนๆมาเรามาแล้วเราก็ถ่ายดูให้หมดแล้วกันเนาะ
ค่ะ
นี่
อ่า พ่อแม่พี่ๆน้องๆจะได้รู้กันว่าตลาดนี้เขา
ก็คือจะมี ถูกต้อง
ขายอะไรกันมั่งโอ้โห
ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบพระนะ
ค่ะ
ตรงนี้นะโซนพระ
เมื่อกี้โซนพระอันนี้ถัดมาเป็นของมือสองแล้ว
มือสองแหละ
แต่มือหนึ่งก็มีนะคุณ
ถูกต้องมีหลากหลายนะคุณนุ้ยนะ
นี่ ค่ะ
ก็จะมาโซนเสื้อผ้าแล้ว
นี่ โอ้โหมียันเสื้อผ้านักเรียนอ่ะ
ใช่ ใช่นี่
นี่ โอ้นี่อุปกรณ์เตาแก๊ส
อุปกรณ์เตาแก๊ส
อ่า
เดินชิวเดินชิว นี่กุฏิพระปะ
เหมือนศาลา
อ๋อศาลา
อ๋อเขาเขียนว่าสำนักงานกลางเจ้าอาวาสติดต่อสอบถามนิมนต์พิธีที่นี่
อืม โอเคคุณนุ้ยปิดคลิปเลยดีกว่า
ค่ะใครสะดวกมาวันไหนก็ได้นะคะนี่คือตลาดวัดหนองแขมค่ะเขามีเช้าทุกวันแต่วันอาทิตย์จะเยอะสุดค่ะ
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยววันอาทิตย์เรามาใหม่อีกรอบหนึ่ง
แล้ว ค่ะ
เราจะมาดูเช้าๆหน่อย
ค่ะ
นะ
อยู่ในกทมนี่เองนะคะเขตหนองแขม
ใช่ ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าข้างนอกและหน้าทางเข้าแหละ
ค่ะ
ใช่
หน้าทางเข้าวัดเดี๋ยวเราจะออกไป
อืม โอเคขอบคุณพ่อแม่นะครับที่เข้ามา
ค่ะ
รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ตลาดหน้าเนาะ
ค่ะไว้เจอกันใหม่ตลาดหน้านะคะขอบคุณทุกการกดแชร์กดไลค์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ อืม อืม สวัสดีค่ะ <laughs>